สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกสาวมาแล้วฮักแพง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มายังนั่น
มาตักต้มไก่ไปกินค่ะ
เอากินได้อยู่บ่
ได้ค่ะ
คือไปเห็ดฟันมาอีกแล้ว
แม่หนูไปเอารีเทนเนอร์ก็หมอมันนี่
มันสิกินตอนไก่ได้อยู่บ่
ถอดออกค่ะหนีไป
เอา
ย้ำกินเขาถอดออก
เอามันถอดได้ติ
แม่น
เอาแม่บ่ฮู้จัก
ว่าต้องใส่ตลอดชีวิตย้ำเผาก็ต้องใส่แม่
ไว้
70 ปีก็ต้องใส่
เพื่อ
เพื่อบ่ให้ฟันมันหลุมถ้ามันหลุมต้องไปจัดใหม่ค่ะ
โอ้ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ภาคอีหลาไปเฮ็ดฟันมาใหม่เพิ่นน่ะอันเพิ่นเอาของมาส่งแหมแม่นั่งจอบอยู่ว่ะฮักแพงมาไปนอ
ไปแวะเล่นบ้านน้ำพ่อใหญ่เขาหนึ่งค่ะ
อ๋อกลับบ้านแม่นบ่
แม่
มาตักแนวกิน
มันนั่นไปเนี่ยสิเราก็เขากับน้ำ
เอา
อยู่ยังโดนแผลย่าจำสวนนี่
เตาให้กันแล้วประเดี๋ยว
จำหมอบอก มาแข้งมาแข้งจนก็แต่งตัวจะหักไปดู
ฮักแพงทั้งพี่
อันนี้
ว้าย
อะไรแฮปปิ้น
ยิงจ้าง
ฮะ
พ่อแหลมไปไหนแม่
แดงบอก แดง
พ่อแหลม
ลูกบีบแต่ใส่ ว่าลงตู้อยู่เก่งว่า
มาลำเพื่อนเจริญใจแม่ฟังจากบาทดูใดไป
เราบ่ได้
<laughs>
ละพอแต่เปิดฉากกัน
หนาหัวแตก
เห็นแฟนโอ้ยเห็นแฟนนั่งหน้าเวที
จะว่าไม่
ระยะตะลีลา
มันมาทันได้ชิน
แม่ว่าชัดอะค่ะ
เอา
มันมาจาก
แสดงว่าเวลาหนูไปร้องเพลงหนูก็ต้องถอดออกแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อ
แต่บอกว่าบ่ชัดอยู่ค่ะ
อันแม่ว่าเอา
รอวันนี้หา
ว่าหัน ไป
อันแนวอันอิหยังก่อน
ลืมบ่
มันมีลุง
ลืมบ่นี่
อันละสั่งอันละเกือบ4,000ถูกได้แม่
ฮะ
มันมีตลับไหน
แม่ว่าอันไปเอาเหล็กดัดฟันออกร้องเพลงชัดแล้วบัดนี้บ่ได้ยินว่าไปใส่อีกแล้วเอาสิเฮ็ดแบบใดมันก็สิบ่อันนี้อีกบ่แน่แม่บ่รู้เนาะแม่บ่เคยอันใส่แม่บ่รู้ว่ามันสามารถถอดออกได้
แม่กินขอไป
นี่แม่ดูเพิ่นผัดหอยมาให้แม่นี่ผัดแบบบ่ใส่บักพริกหอยเล็บมาเนี่ยแม่กำลังว่า
แม่กินเผ็ดก็ได้บอกค่ะ
กินพริกไม่ได้จักเม็ดเลย กินกับข้าวเด็กๆแต่ก่อนก็กินได้อยู่
บอวัดกี่บอยยังยัง
ของหนูของหนูเลยอ่ะ
นี่ของน้ำไม่ดีแต่น้ำบ่ไหลจ้าตายแล้ว
ยัง ยัง อะไร
อะไร
ของหนูได้น่ะ
ที่เสื้อไผ่เลยมันเสื้อไผ่เลยบัตร
เขาเห็นก่อน
โอ้ยนายดิ
อ่า
เสื้อไผ่อีหยังเสื้อไผ่กระจก
นายดิโอ้ยนายดิ
มีเสือพ่อหนูเห็นมีเสือพ่อ
ไม่ใช่จ้ะ เขาจะมาเซอร์ไพรส์ไม่มีทรงมีเสื้อหรอก เป็นหลายผมมีอย่าง
นั่นน่ะข้างหลัง
คนไหนคนอื่นจ้ะ ไปก่อน
ปัดเตอร์
อะไร
แต่ค่ะ
พ่อที่ใครหายให้เจ้า
คุณว่าอีหลีได้หักแข้ง
เอาพ่อไม่รู้อ่ะ
เป็นยังหักแข้งก็อุ่นไหวแท้ ป้า หักแข้งอุ่นไหวอีหลีนี่
ทำแป้เสียขาวบอก
มาทำอะไร
ไม่สบาย
เพิ่นอวดฟัน
มาทำอะไร มีขอบขวด โอ้ที่ดีแหละ
เอาตัวจิกว่าไม่รู้จะบอก
นั่งกินประจำเลยล่ะ
เอามันครัวกินได้เหรอ
กินกับข้าวกินกับข้าว
ลูก เออ เขาบอกกินครัวมันว่า
แต่มาชิมมันด้วย จะแซ่บเนี่ย
แซ่บต้มไก่
ด้วย
ไก่เค็ม
ต้มไก่
แม่ติ๋มแล้วก็ล่อตำส้มตำ แม่นมติ๋ม
หยอก เรื่องอะไร
เพิ่นวนเอาของเพิ่น
เขาลบปากหลายคนจ้ะ เขาลบปากหลายคนเขาจะเชื่อไปคนอื่นจ้ะ ก็ไปโหลด
กินข้าวกันจ้ะ ขอถ้วยนะจ้ะ
จ้ะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินรสด้วยจ้ะ
จ้ะ
ไปบอกว่าใส่บักพริก
แซ่บอยู่จ้ะ กำลังกินได้สามคำเขามาเลยถ่ายคลิปก่อน
ของจันบักเฮ็ดด้วยจ้ะ
แล้วก็บ่มีอันนั้นอีกไหมมีพิเศษไหม แล้วก็แม่ บ่ฮักจากไม่บอกอ่ะเปิด ไม่รู้เลยอ่ะ
เพิ่นได้หยัง
แม่ตัวล่า
เพิ่นได้หยังมาเซอร์ไพรส์กัน
มีตัวเดียวในโลก
พ่อเขายังไง
พ่อเสือหนูพ่อที่พ่อเล็กไม่หาทิพตัวที่พ่อเล็กมีเสือหนูตรงไหน มาสิแมน บอกดีๆแมนบอ
เห็นแต่ลูกเขาละเป่า
ใส่ซาลาเปาใส่ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแกะดูหน่อย มีตัวเดียวในโลกนะจ๊ะคนทำอ่ะ
สั่งทำพิเศษบ่
ไม่ไกลไม่เพิ่นเบิ่งกันนี่ไม่พี่น้องเบิ่งกันนี่ มาไกลๆนะไม่พี่น้องมันบ้างนะครับ มาไกลๆนะ ไม่พี่น้องบ้างนะเนี่ยเสือคนปาด
อืม
ฮักแพงเต้าซาลาเปาอ๋อขึ้นหนาฮักแต่มาที่
ขึ้นหนาจัง
หันมาดูหันมาดูหันมาหาดู
นี่ ขึ้นหนาฮักแต่ว่ามันอยากได้หรอสิ
มาก่อน หันทั้งหลังหันทั้งหลังไอ้เบิ้งซาลาเปานะ สวยจังเลย ปวดข้อมาสู แม่งกับแม่งด้วยนะ
มีซาลาเปาด้วยสองลูก
พ่อขอซะ
นี่ตัวหนึ่ง
อือฮึ
เออมีมันเบิดแล้ว
อือฮึ
นะพ่อเสือของแม่บอ
แม่สวัสดีค่ะ
มันเบิดแล้ว
ยายติ๋มตำอะไรคะ
เราไม่ได้ยินนะอันซ้ำไหนซ้ำหนึ่ง
เอาใจมึงดู
อือฮึ
มึงดู
แม่แมวถาม
เอ้ยปวดพวกสู
มาใช่ไหมยังกินผมว่า
งามดีมั้งเนี่ย สวยจังเลยอ่ะ มันแมนอยู่บ่ โอ้ยสวยจังเลยซาลาเปา
อืมซาลาเปา
หันหน้ามามึงดูข้างหลังดู มือ
ว้า ย
ปวดโพ่บักโม่แก
สวยอ่ะ
หนูใส่ไว้ค่ะ
ใส่ทับเลยใส่ทับให้ดูหน่อยดิ มาลูก
อืม
นี่ยังดอก ปวดโพ่เนาะ
ใส่ดูใส่ดูเสืออัน
ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู
เสือแขนสั้นเนี่ย
หนูต้องไปถอดนี่
ไม่ถอดใส่
ไม่ใส่ทับก่อน
หนูมันจะหาผมหนูมันจะ
ใส่ทับไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนกี่ห่อนนี่ผม
อืม
เฮียหัวเปียกเต็ม
เอาสวยจังเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่เลย
ปวดโปโมโมแกงเอาดีใจน้ำเด้อ
อืม
ขอบคุณพอโยธินเด้อ พอโยธินมาเสื่อน เสื่อนว่าเป็นบ่เสื่อนนุ่นเอ้าคือพอดีงามเลย
อืม
อุ้ยซาลาเปาน่า
อืมพอดี
กินจังเลยอ่ะหันหลังหันหลัง
ข้างหลังหันมา
บ
อุ้ย
ู
อืม
อ่ะ ถืออย่างนี้นะ อันนี้พ่อตุ้ยนะอันนี้แต่พ่อตุ้ยอุตส่าห์ไปสั่ง
ซื้อให้เหรอ
จ้ะสั่งอุตส่าห์สั่งจาก ไปบอกให้ไทยวัสดุเปิดเลย เปิดสิเปิดลูกเปิดลูกสาวเขาไม่ได้จกไส้มาดิอ่ะ
อืม
ถือเสือทำไมขอไทยสักภาพนะขอสั่งภาพนะลูก ปวดโปโมโมแดง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ
ไปโดดผมว่ามี อ้ำกับอะไรไม่ได้มุนตามดอก
ขอบคุณการติดตามพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปโดดตั้ง